สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 103 แล้วนะครับผม สำหรับ EP ที่ 103 นั้นเรามาทำหิมะแบบนี้กันดีกว่าครับผม ทำยังไงนั้นเราไปทำกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับผม เรามาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับผม Ellipse Tool นี้หรือเครื่องมือสร้างวงกลมนะครับผม ทำการสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ ขนาดสักประมาณ 20 คูณ 20 พิกเซลก็ได้ครับผม หรือถ้าใครต้องการขนาดใหญ่กว่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เราไม่เอาเส้นรอบนอกนะครับ สำหรับเส้นสโตรกนี้เราปิดไปได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นหิมะเราสีขาวๆล้วนๆเลยนะครับผม จากนั้นก็มาที่ Panel Brushes นี้นะครับผม ทำการ New Brush นี้นะครับ กดปุ่ม New Brush นี้นะครับ ก็จะแล้วเลือก Scatter Brush นี้นะครับ กดปุ่มโอเคครับผม แล้วก็ตั้งชื่อให้เขานะครับ เป็น Snow นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคครับผม ลบที่เรา วาดวงกลมไว้เมื่อกี้นะครับ ออกได้เลยครับผม จากนั้นเรามาที่ เครื่องมือ Paintbrush Tool นี้นะครับผม แล้วก็วาดได้เลยครับว่า เราจะเอา ไปทางไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ หิมะของเราที่เป็นวงกลมวงกลมเหมือนกันหมดเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาที่ Brushes นี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม เราอาจจะใช้วิธีดับเบิลคลิกตรง หิมะที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะมีที่แถบขีด3ขีดนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น Brush Option นี้ครับผม ก็จะมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะมาตั้งค่าความกระจัดกระจาย แล้วก็ ความสุ่มของหิมะเรานะครับผม มาที่ขนาดก่อนนะครับ อันนี้ฟิกนี้คือจะเป็นขนาดเท่ากันทั้งหมดเส้นผ่านเลยนะครับ ถ้าเกิดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะย่อให้เล็ก มาทางขวาเนี่ยก็ขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่เราก็จะเลือกเป็น Random นะครับ เพื่อเป็นการสุ่มว่า ขนาดใหญ่บ้าง ขนาดเล็กบ้างนะครับผม คราวนี้ก็จะมาที่ความห่างแต่ละ ความห่างของหิมะแต่ละก้อนนะครับ ก็จะเลือกเป็น Random เหมือนกันนะครับ ก็เลือกไปว่าจะห่างมากหรือว่าห่างน้อยนะครับ เอาเป็นห่างสักประมาณนี้ก็ได้นะครับผมไม่ใกล้กันเกินไป คราวนี้มาที่ Scatter เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการกระจัดกระจายนะครับ ก็เราจะให้เขากระจัดกระจายแบบสุ่มเหมือนกัน ไปทางนู้นทีไปทางนี้ที ถ้าเกิดมาทางซ้ายเนี่ย ก็จะกระจายขึ้นลงนะครับ ทางขวานี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราก็มาทางซ้ายดีกว่าครับ ดูนิดนึงเป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดพอใจแล้วก็ กดปุ่มโอเคได้เลยครับ แล้วก็กดปุ่ม Apply to Stroke คือซ้ำไปที่สโตรกเดิมที่เราทำการสร้างไว้ก่อนนะครับ เท่านี้เราก็จะได้หิมะอย่างนี้มาแล้วนะครับผม ถ้า ลองดูนะครับว่า เข้ากับหน้างานของเราดีหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงนี้ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือ Paint Brush Tool เนี่ยครับ วาดเส้นเพิ่มเติมไปได้เลยครับ ก็จะเป็นหิมะของเราเพิ่มเติมมาได้เลยครับ ตรงนี้ว่างอยู่ก็ใส่เข้าไปเลยครับ เป็นไงบ้างครับผม อยู่นี่ครับ ก็สามารถขยับได้ด้วย เป็นไงบ้างครับสำหรับ EP นี้ วิธีการสร้างหิมะของเรา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ